นายกรัฐมนตรีเรียกรัฐมนตรีปลัดกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะหารือด่วนนะคะปมข้อพิพาทออกเอกสารสิทธิ์ในจุดหมุดสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ในพื้นที่เขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเรียกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรวมไปถึงเจ้ากรมแผนที่ทหารเพื่อหารือแก้ไขข้อพิพาทกรณีดังกล่าว เบื้องต้นนะคะให้ยกเลิกออกเอกสารสิทธิสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ในพื้นที่ที่มีปัญหาทั้งหมดพร้อมกับตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าจัดสรรให้กับเกษตรกรตัวจริงหรือไม่หากมีมูลว่าไม่ใช่เกษตรกรก็จะต้องมีคณะกรรมการเอาผิดวินัยและวินัยร้ายแรงรวมไปถึงดำเนินคดีอาญากับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ นอกจากนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเตรียมออกนโยบายว่าพื้นที่ที่เป็นแนวกันชนหรือพื้นที่ที่ติดชิดกันจะไม่จัดพื้นที่นั้นให้กับเกษตรกรทำกินเด็ดขาดนะคะ ขณะที่สดๆร้อนๆนี่เลยค่ะตอนนี้นายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติไปตรวจเพิ่มในพื้นที่พิพาทเขาใหญ่ไปเจอหลักหมุดสปก.ขึ้นไปปักบนเขาและก็มีต้นมะม่วงสูงจากระดับทะเลมากปักรั้วเข้าไปในเขตป่านอกจากนี้ก็ยังเห็นว่ามีรถแบ็คโฮและรถแทรกเตอร์ด้วยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ